สวัสดีค่ะทุกคนค่ะมื้อนี้นะคะรถจะพามา รีวิวนะคะรีวิวของนะคะบ่แม่นรีวิวดอก <laughs> มาเบิ่งของที่รถไปซื้อมามื้อนี้ว่ารถได้หยังแหน่เนาะจ้ะเนาะเบิ่งรถใช้เบิ่งเนาะ นี่ บักม่วงน้อยค่ะบักม่วงน้อยที่ว่าบ่ทันได้เข้าแกนนะจ้ะ รถได้มา2ถุงนะคะบ่แม่นรถไปซื้อเองดอกจ้ะพอดีว่าส่องแม่ว่าน่ะอันหนูแหม่มเพิ่นไปซื้อไว้ให้เมื่อวานนี้เนาะ มันเหลือบ่กี่ถุงเพิ่นก็เลยฟ้าวซื้อไว้ให้เนาะจ้ะไปแวะเอาอยู่นำนางเนาะ บักม่วง2ถุง แล้วก็ มีผักอีตูค่ะ2แพ็คนะคะ ผักอีตู2แพ็ค ต้องซื้อไว้นะคะถ้าของเขามาน่ะ บ่ว่าจะเป็นพวกบักม่วงบ่มีแกนหรือว่า บักม่วงน้อยเนี่ยเนาะหรือว่าพวกผักอีตูสินะของมันจะ มาแล้วก็จะเบิดเลยเด้อค่ะต้องพากันฟ้าวซื้อไว้เนาะจ้ะเนาะรถได้บักม่วงน้อยมา รถจะกินส้มนะคะ แล้วก็มีอันนี้ปลาดุกแช่แข็งนะคะเนาะ มาถาเบิ่งกันว่ารถสิได้รังสรรค์เมนูออกมาได้จักอย่างเนาะ กับสินค้าที่รถไปซื้อมาเนี่ยค่ะจากวัตถุดิบที่รถไปซื้อมาว่ารถจะรังสรรค์ออกมาได้จากเมนูเนาะค่ะ นี่รถบ่น่าเชื่อแม่นบ่บ้านเฮา หาลังบ้านก็ตัดถิ่มเด้อจ้ะ บ่น่าเชื่อเลยว่าสิมีบักเขือคืนขาย เนี่ยอยู่ใน paris เด้อค่ะบักเขือคืนรถซื้อมา2แพ็คนะคะมาถาเบิ่งเนาะว่ารถสิได้เฮ็ดหยังกินเนาะ แล้วก็ บักเขือค่ะแพ็คนึงนะคะ กระชาย ของบางอย่างนะคะรถนึกบ่ถึงว่าจะมีขายอยู่ในเมืองนอกเนาะแล้วก็มีพริกนะคะพริกจินดาแดงแล้วก็พริกขี้หนูนะคะรถซื้อมา แล้วก็มีอันนี้อีกภูมิใจเสนอรถเป็นคนมักกินอีหยังที่มันรสชาติขมๆอยู่แล้ว ใครรู้จักเอ่ย <laughs> บักเพกาหรือว่าบักลิ้นไหม้บักลิ้นฟ้าบ้านเฮาเนาะ หน่วยนึงน่ะค่ะ4ยูโร10เอา35หารเด้อเอา35คูณเด้อค่ะถ้าผู้ใดอยากรู้ราคาเนาะ เนี่ยหน่วยหนึ่ง4ยูโร10ซองติมนะคะ แล้วก็มีอะไรอีก มีต้นหอมค่ะ ต้นหอม แล้วก็ผักบุ้งไทยนะคะเราจะมาใส่มาม่าหรือว่าก๋วยเตี๋ยว แล้วก็มีอันนี้ น้ำพริกปลาย่างนะคะอันนี้รสสื่อสำเร็จมาคนไทยใน paris เนี่ยแหละค่ะคนเฮ็ดเอามาขายเนาะ แล้วก็มีพริกป่นนะคะขัวเองบ่ได้ค่ะบ่ซั่น <laughs> เพื่อนบ้านด่าแน่นอนเลยค่ะเพราะรถอยู่อพาร์ตเมนต์เนาะ แล้วก็มีแหนมค่ะ แหนมสด เส้นข้าวปุ้นแห้งค่ะยี่ห้อนี้แซ่บเด้อค่ะเส้นเหนียวนุ่มนะคะเส้นใหญ่ มีบักนาวหน่วยนึง <laughs> รถซื้อมา แล้วก็ มีอันนี้อีก ผู้ใดฮู้บักผู้ใดฮู้ผู้ใดฮู้ แท้ บักกล้วยนะคะบักกล้วยตานีนะจ๊ะมาดูว่าเมนูที่รถจะได้จากกล้วยตานีเนี่ยคืออะไรนะคะรอดูรอชมนะคะ แล้วก็มี หอมแดงค่ะ นี่แหละค่ะ แล้วก็มีอะหยังเกาะเขาเจ้าเอิ้นหยังเนี่ยบักถั่วเละเนาะบ้านเฮาเนาะ บักถั่วเละบักถั่วเละ ภาษาไทยอีหยังบ่รู้เด้อจ้ะ แล้วก็ มีแคบหมูรสกินไปแล้ว นั่นแหละค่ะ มาถาเบิ่งกันว่ารสจะสามารถรังสรรค์ออกมาได้จากเมนูเด้อค่ะ ไปถาเบิ่งกันเลยค่ะคลิปนี้หรือว่าคลิปอาจจะเป็นคลิปต่อๆไปก็ได้เด้อค่ะ เอาเป็นว่ารถไปซื้อของมานี่เบิดเกือบ100จ้ะ100เกือบ100ยูโรเนาะเอา35คูณเบิ่งว่ารถ เบิดเท่าใดเนาะค่ะเนาะเอาเป็นว่าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าบ๊ายบาย อ่ะลืมขอให้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้นะคะมีแต่ความสุขกลับไปเด้อจ้าขอให้เจริญเจริญเฮงๆรวยๆเด้อจ้าบ๊ายบาย มั่ว